จิปค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาเราคราวที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราค้างไว้ตรงที่แบบว่าเราจะมีการเริ่มทำงานเนาะทำงานครั้งแรกที่นี่เป็นยังไง เราแบบจะพูดแบบเร็วๆมากเลยนะตอนนี้เพราะว่ามันบางคนก็ขี้เกียจแล้วเนาะขี้เกียจฟังก็พยายามที่จะแบบรวบลัดตัดตอนนะถ้าใครอยากจะรู้อะไรหรือว่ามีคำถามอะไรนะก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวเรามาตอบให้ของ อี พี ต่อไปโอ้ยวันนี้หนาววันนี้เป็นวันที่วันที่ห้ากันยานะคะวันที่ศุกร์เออวันศุกร์ที่ห้ากันยาส่วนพศนั้นเราไม่รู้พศไทยเรารู้แต่พศฝรั่งคือ สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะแล้วจะพูดถึงว่าเราอะนะเริ่มทำงานนะครั้งแรกทำงานเพราะว่าความเบื่อเนาะเบื่อที่จะแบบเบื่อที่จะอยู่บ้านเออสามีเขาก็เลยอนุญาตให้มันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรอกนะเหมือนกับประมาณว่าถึงเขาไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เราไปทำงานหรือว่าเออแต่เขาไม่อยากให้เราไปลำบากคือตอนเนี้ยตอนที่ยังรักกันอยู่ไงตอนที่ยังรักกันอยู่เขาบอกว่าไม่อยากให้คนไม่อยากให้ครอบครัวเธออะมองว่าฉันเอาเธอมาทำงานเออแล้วก็มาลำบากอะไรประมาณเนี้ยฉันเลี้ยงเธอได้อืมแล้วฉันสัญญากับพ่อกับแม่เธอแล้วว่าฉันแบบจะดูแลเธออย่างดีอะไรประมาณนี้แหละอืมก็เลยบอกว่าเออเหมือนเมียจะเหงาเออถ้าเธอเหงาเธอก็หาไปหาอะไรทำเออก็ไปทำงานงานแรกเลยนะเป็นงานที่แบบว่าไม่ได้ทำไม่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 ได้เนี่ยเราก็ทำงานทำกับเพื่อนเขาอ่ะคืออันนี้คือเป็นเรื่องเป็นราวนะทำงานที่แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยที่แบบว่าเสียภาษีนะเออมีรายได้จริงแล้วก็ต้องจ่ายภาษีอะไรต้องลงบุ๊กอะไรประมาณนี้อันนี้คือครั้งแรกแต่งานอื่นนะงานจ๊อบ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 ที่เราแบบไปจ๊อบเอาแบบว่าเออทีละชั่วโมงสองชั่วโมงอันนี้ไม่ไม่พูดถึงนะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นงานกับคนไทยเราไปทำกับคนไทยอันนี้ก็คือทำกับฝรั่งเลยเป็นงานแบบว่างานโรงแรมมันจะมีแบบคือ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 ที่นั่นอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นมันเป็นครบวงจรอ่ะมันเป็นทั้งโรงแรม bed เอออะไรก็ไม่รู้เลยแต่จะบอกว่าเป็น bed and breakfast มันก็ไม่ใช่อ่ะมันต้องเป็นแบบเหมือนเหมือนประมาณโรงแรมขนาดย่อมอ่ะเพราะว่าเขามีตั้งสิบเจ็ดห้อง เออโรงแรมนั้นมีทั้งสิบเจ็ดห้องแล้วเขาก็จะมีผับบักใหญ่เลยนะเออเพราะฉะนั้นอะเราก็มีหน้าที่ทำความสะอาด ทำความสะอาดผับเสร็จแล้วก็ขึ้นไปทำโรงแรม คิดดูว่างานแต่เขาไม่ไม่จำกัดชั่วโมงคุณนะคุณจะทำทั้งวันเลยก็ได้เออคุณไปถึงแต่ว่าเวลาเขาจ่ายเขาจ่ายเป็นรายชั่วโมงนะอย่างวันหนึ่งคุณจะไปทำแบบสิบชั่วโมงหรือว่าทำจนเสร็จอะคือคุณใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ก็คือมันดีอย่างนี้นะแต่มันไม่ดีก็คือว่ามันเหนื่อยอะมันเหนื่อยมากเลยอะเอออย่างเราอะ ผับนึงอะผับใหญ่มากเลยนะแต่ตรงนี้ดีหน่อยนะ ตรงนี้ดีหน่อยเพราะว่า เจ้าของเขาอะไม่ได้มาเซาซีไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเราเลยนะพอไปถึงเนี่ยเรามีหน้าที่ใช่ไหม เออเขาเขาก็จะให้หน้าที่เราเลยเขาจะมีผับให้แล้วก็เสร็จจากผับแล้วคุณก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดห้องคือโรงแรมที่พักแขกแต่เรื่องในคงในครัวอะไรเงี้ยเขาไม่ให้ยุ่งเลยนะ เออคือจะให้แค่นั้นแหละ เราก็ทำ แต่มันก็ทำยากหน่อยนะคุณผับมันเยอะมากเลยนะทั้งตรงทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้งเราต้องถูพื้นห้องน้ำอีกสองห้อง เออแล้วก็ห้อง ห้องอาหารเพราะมันเป็นผับแล้วก็มันเป็นร้านอาหารด้วยไง เขาเสิร์ฟอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบทำความสะอาดแต่เราไม่ได้ล้างถ้วยล้างจานนะก็หน้าที่ทำความสะอาดอย่างเดียว เขาจะให้เราทำแบบ แบบ คือทุกอย่างเลยมันไม่ได้ไงเออเราก็อยากได้เงินแหละแต่มันดีตรงที่แบบว่า เขาอะ ไม่จำกัดชั่วโมงเราไงเขาไม่เร่งเราเวลาเราไปทำไงเราจะเสร็จตอนไหนก็เรื่องของเราบางทีนะไปตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่สิบโมงไปถึงสิบโมง นู่นหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วแต่คุณมีปัญญาแต่ไม่ไม่ไหวไงเพราะเราทำคนเดียวอะ มันจะเป็นไปได้เหรอห้องตั้งสิบเจ็ดห้องสิบหกห้องสิบเจ็ดห้องจะมาปล่อยให้แบบพนักงานทำงานอยู่คนเดียว เออบางวันน่ะต้องแบบ ไปเรียกอีฝรั่งมาช่วยอีนี่ก็แบบโอ้โหโคตรขี้เกียจเลย เออแล้วแบบสนิทสนมกับอะไรนะกับไอ้อะ เออทุกคนเลยแม้สนิทกับเจ้าของนู่นนี่นั่นแล้วพอเราไปถึงแล้วแบบจะมาแบบกดหัวใช้เราอยู่คนเดียวพนักงานสามคนเออใช้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เอาด้วย พอนานๆเข้าเราก็เลยบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วก็บอกมันตรงๆนี่แหละกูทำแม่งอยู่อยู่คนเดียวแล้วอีกสองคนมันทำอะไรบอก เออไม่เคยช่วยเลยแล้วเชื่อไหมว่าเจ้าของเขาเราไม่เคยรู้เลยว่าอีสองคนไม่เคยช่วยเราทำงานเลย เออจนเราต้องไปบอกอ่ะ จนวันที่เราจะออกนะ เราถึงไปบอกเขาถามว่าทำไมเธอจะออกเพราะว่า อ่าลูก พูดตรงๆก็คือเจ้าของนะรู้จักกับแฟนเรานั่นแหละ เออเจ้าของโรงแรมนะอืมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของแฟนเรา แต่ฝรั่งอะเวลามาทำงานเขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวนี่มาวุ่นวายกับเรื่องงานเขาจะแยกกัน เออเขาจะไม่ได้ให้อภิสิทธิ์ใครแต่เพียงแต่ว่านอกเวลางานเขาก็จะคุยคุยเล่นกับเราอะไรประมาณเนี้ยแต่เวลาทำงานเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเออแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกมันนั่นแหละ อืมบอกมันโน่แบบกูทำไม่ได้หรอกอะไรประมาณว่ากูจะไปหาทำงานที่แบบว่า นู่นนี่นั่นมากกว่าก็เลยออกจากมันเออมันก็ไม่ว่าอะไรหรอกมันก็เออนั่นแหละจ่ายเงิน แล้วเงินที่ค้างอยู่กูจ่ายกูมึงจะให้กูไหมเนี่ยเพราะ มันบอกให้ให้ให้เดี๋ยวกูฝากเดี๋ยวกูฝากเอ่อผัวมึงไปอะไรประมาณนี้ไงเขาให้เป็นเงินสดไงเขาจะไม่ไม่โอนเข้าธนาคาร นั่นแหละก็เลยออกมาแล้วเสร็จปุ๊บนะ พอออกมาเสร็จปุ๊บ ผัวเราก็ว่าอีกนะก็เลยบอกว่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมเธอจะไปทำงาน แบบนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ไง เออก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรประมาณเนี้ยฉันน่ะทำได้นะแต่ต้องมีคนแบบช่วยฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เนี้ยมันไม่มีคนช่วยทำอยู่คนเดียวแม่เหนื่อยอยู่คนเดียวแม่ได้เงินก็โอเคละได้เงินแต่ทีเนี้ยเวลาทำงานเราก็อยากทำให้มันเรียบร้อยอะเนาะทำให้มันเสร็จๆอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะไปทำแบบ เออระเหยเพื่อที่จะเอาชั่วโมงเขามันก็ไม่ใช่อ่ะอันเนี้ยคือนิสัยคนไทยที่แบบไปทำคือทำแล้วคือให้มันจบอะแล้วกว่ามันจะจบมันก็ต้องใช้เวลานานแล้วเราก็เหนื่อยมันไม่คุ้มไง เราก็ออก ว่าเราทำอะไรเอออันนี้คืองานแรกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ออกออกก็ เราก็มาอยู่บ้านอีกพักหนึ่ง มันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะคือพอเราได้ทำงานแล้วเราก็อยากจะทำงานใช่ไหมอืมมันได้เงินไงมันได้เงินเราเห็นเงินและอีกอย่างหนึ่งได้เงินแล้วแบบ แฟนเราเขาไม่ได้เอาอะไรด้วยเนาะเขาก็ให้เราเก็บหมดไงเออเราก็เห็นบอกโหทำงานแค่นี้ได้เงินตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเออฉันอยากไปทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยไปสมัครไอ อันนี้ไปสมัครโดยที่เขาไม่รู้นะ อืมเราเห็นเขาประกาศแล้วสมัครแล้วก็ คือแฟนเราเขาจะเขาจะอ่านหนังสือพิมพ์เขาจะมีหนังสือพิมพ์ local เขาอะทุกวันทุกวันนะเราก็ไปอ่านเราก็ไปเห็นดูเขาประกาศเอ้ยเป็น nursing home ไว้ดูแลคนป่วยซึ่งงานนี้เป็นงานที่แบบว่าเราได้ยินมานานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยเนาะว่าแบบเออมีการแบบ ดูแลคนป่วยพยาบาลคนป่วยอะไรเงี้ยลองไปสมัครดูซิว่ามันเป็นยังไง เราก็ไปสมัครเออเราก็ไปสมัครพอสมัครเสร็จปุ๊บเอ้าเราก็นึกว่าแบบ มันจะต้องนู่นนี่นั่นไม่ไปถึงเขารับเลย เออไปถึงเขาก็รับเลยพอรับเสร็จปุ๊บนะเขาก็ training เราอยู่ประมาณสักตอนแรกเขาบอกว่าเป็นอาทิตย์แต่ที่จริงไม่ใช่ประมาณสามวัน induction เราสามวัน เออเขาก็จะพาแนะนำนู่นนี่นั่นแล้วก็สาธิตการ อ่าอะไรนะ การการไอเนี่ย เออ อันนี้คือสามวันนะสามวันแรกก็จะแบบดูอย่างเดียวนะ แล้วก็อีกสี่วัน เพราะเพราะเพราะเขาเพราะห้าวันเนาะเออห้าวันก็คืออาทิตย์หนึ่งอะ อืมเขาก็ให้เดินเดินดูอะว่าทำยังไงยังไงยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะก็จบไอ้ไอ้นี่เสร็จแล้ว จบอบรมเสร็จแล้วเขาก็ให้เริ่มงานพอเริ่มงานมันมันไม่ยากนะงานใน งาน care มันเป็นงานที่ไม่ยากเลย แต่มันเป็นงานที่ที่เหนื่อยที่ที่เหนื่อยที่หนัก เพราะว่าเราทำงานกับคนไง เออเราก็เริ่มเรียนรู้ไป เริ่มเรียนรู้ไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็มีแต่คนเอเชียทำก็จะมีพวกฟิลิปปินส์พวกอินเดียพวกอะไรอย่างเงี้ย อืม ไปถึงก็เจอเลยค่ะ เจอแบบลองของเราแล้วเนี่ยที่เราบอกว่ามันบูลลี่เรื่องภาษาอังกฤษเราอะเออ ก็คือพวกฟิลิปปินส์ ก็แบบฟิลิปปินส์กับแขกอะเวลามันพูดภาษาอังกฤษอะมันพูดสำเนียงเหมือนกันเลย เราฟังไม่รู้เรื่อง เออ how many mon อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สำเนียงมันจะออกแบบ อะไร available <laughs> are you available เหมือน เหมือนแบบ รอเรือรอเรือ <laughs> เหมือนคนเขมรพูดไทยอ่ะเออประมาณนั้นแหละ รู้ได้ยังไงว่าเราเป็นเขมรน่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละ เราก็จะแบบ เออ ก็มีการแบบ บูลลี่ เออ มีการบูลลี่เรื่องภาษาเราอะไรประมาณนี้ไง บอกว่าฉันทำงานกับเขาไม่ได้หรอกเพราะฉันฟังเขาพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องสั่น เออ แล้วคนที่เป็นเขาเป็นเจ้าของเป็นเป็นเจ้านายเนาะเป็น head เขาก็เลยบอกว่าอ้าวเหรอเขาบอกว่าใครเหรอพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเขาบอกว่านาตาลีพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง อ่า แล้วทีเนี้ยไอ้คนที่ไอ้เขาเขาเขาเป็นเป็นหัวหน้าเนาะ ไม่ใช่เป็นหัวหน้าคือเขาก็คือเป็น head แหละเป็นผู้จัดการที่นั่นนะเขาบอกว่าอ้าวเหรอพอใช่แต่เขาก็เลยบอกว่าแต่ฉันว่าฉันฟังนาตาลีอ่ะพูดภาษาอังกฤษอ่ะรู้เรื่องกว่าฟังเธออีกนะเขาก็เลยสวนมาแบบนี้นะมันก็เลยแบบยิ่งแค้นไงว่า เออแบบอะไรวะทำอะไรเราไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใช่ว่าแบบ ไอ้นี่นะ แต่เราอ่ะเข้าไปเราไม่รู้จักใครเลยนะ เราไม่รู้จักเคยใครเลยในนั่น แต่ทีเนี้ย พอเข้าไปทำแล้วเนี่ย อ่ามันมีพวกที่ทำอยู่แล้วอ่ะที่เป็นพยาบาลเอยเป็น care เอยอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเขาเป็นเพื่อนของสามีเราหมดเลย ก็บอกแล้วว่าว่าว่าสามีเราอ่ะมัน popular มันไม่มีใครไม่รู้จักมันที่เมืองนี้เอา ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักมัน พอเราเข้าไปก็บอก อุ้ยแบบเมียลีเหรอเมียคนนี้เหรออะไรประมาณนี้นะเพราะเขารู้จักผัวเราชื่อลี เขาบอกเมียลีเหรอโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ก็เพื่อนฝรั่งเยอะเข้าไปอ่ะ เออ แล้วอีเพื่อนเพื่อนไอ้พวกฟิลิปปินส์เอยไอ้พวกแขกเอยมันก็คงคิดนะว่าเราเป็นเอเชียเหมือนมันแล้วแบบว่าไม่ไม่อยู่ทางมันไม่มาทางมันอะไรประมาณเนี้ย เออมันก็บ้านะ ถ้ามันพูดแบบนี้เนาะอืม เออนั่นแหละ เราก็เลยแบบ เอ๊ะเสร็จปุ๊บ มันก็จะประมาณว่า เออทำอะไรก็จะแบบ ไอ้นี่เราเนี่ย คอยติเรามั่งคอยแบบ เอ่ออะไรนะ complain อะแบบทำอะไรผิดโยนความผิดให้เราอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยคือนิสัยทำงานกับพวกพวกพวกฟิลิปปินส์นะ พวกแขกนี่ยังพอโอเค แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยแบบเป็นตาซังตาซังอีพวกฟิลิปปินส์เออ เออ แล้วก็ แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็อีฝรั่งก็เหมือนกันนะฝฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกขี้อิจฉาด้วย เออ ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกับประมาณว่า มันไม่อยากให้คนประเทศไหนมาทำงานที่เดียวกับมันเลย นอกจากคนของพวกมันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็บูลลี่เราสารพัดเลยนะ แล้วเสร็จสรรพปุ๊บมันมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เจ้าของ เออ เจ้าของบริษัทเอ่อก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็น manager แหละเขาคงรู้มั้ง เพราะวันวันหนึ่งไม่มีเรื่องใครไปฟ้องเลยมีแต่เรื่องเราไง เออ มีแต่เรื่องเราอะไปฟ้อง แล้วเขาก็ดูอยู่เขามีกล้องวงจรปิด แล้วเขาก็แบบมีหูมีตามีสับปะรดอยู่ เขารู้หมดว่าใครทำอะไรไม่ทำอะไร ไม่งั้นเขาก็จะเป็นแบบผู้จัดการได้เหรอ ใช่ไหมเออ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเขาก็คงตัดความรำคาญเลยอันนี้นะ แต่เขาไม่เรียกนะ เขาจะไม่ได้เรียกคุยหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็เหมือนกับประมาณฝรั่งเนี่ย คือถ้าไม่มีความผิดหนึ่งทำงานกับฝรั่งถ้าหนึ่งถ้าคุณไม่มีความผิด ถึงแม้ใครเขาจะไปไปฟ้องหรือว่าไปอะไรอย่างนี้ไงและและอีกอย่างหนึ่งงานที่ทำมันเป็นงานที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่า protect อะเหมือนเป็นงานที่มันมันเป็นงานซีเรียสมันทำงานกับเกี่ยวกับคนด้วยไงชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ยเออเวลามีแบบใคร complain หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องตรวจสอบให้แน่ใจด้วยนะว่าเราทำจริงหรือเปล่าเราเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยทำงานกับฝรั่งอ่ะมันมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือดีแบบเนี้ย คือเขาจะไม่หูเบาอ่ะเข้าใจไหมเวลาใครไปฟ้องอะไรอะไรเงี้ยเขาจะหาหลักฐานก่อนอืมเขาจะหาหลักฐานก่อนว่าจริงหรือเปล่านู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบคือเขาก็ตัดความรำคาญไงโอ้โหวันวันหนึ่งนะมาฟ้องแต่เรื่องอีนาตาลีเนี่ยแหละอะไรเงี้ยแต่ไม่มีใครนะคู่คู่อริก็คือเหมือนกับมีแต่ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงมองแหละว่าเออมันต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยย้ายเลยทีเนี้ยเออ เขาย้าเขาก็เลยเลยย้ายเราอะไปประจำรู้เปล่าว่าตึกไหน เป็นตึกที่ทุกคนใฝ่ฝันที่จะอยู่มันเป็น cottage ของโรงพยาบาล มันเป็น cottage ของโรงพยาบาลคืออะไรรู้ป่ะ มันก็คือเขาไปสร้างไอ้ไอ้ไอ้แผนกเนี้ยอยู่ที่ nursing home มันเป็นของรัฐบาลเป็นของโรงพยาบาลนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นผู้ป่วยผู้ป่วยแบบยาวอ่ะ ผู้ป่วยแบบนานอ่ะ ผู้ป่วยรอตายอ่ะเข้าใจปะมันเป็นแบบ คือบางคนเขาไม่รู้ไงว่ามาจะอยู่ได้กี่วันอะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าเอาไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันนะ คือมันไม่มีประโยชน์อะ เออ มันก็เหมือนกับว่ามารอรอตายอะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะต้องอยู่โรงพยาบาล สู้เอาห้องให้คนอื่น ให้คนป่วยคนอื่นอะเขาอยู่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ไง เออ แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็เลยไปอยู่ เขาก็เลยย้ายเราไปอยู่ที่นู่นโอ้โหทีเนี้ยโคตรสบายเลย ไม่ต้องมาแบบยกไม่ต้องมาแบบไอ้นี่คนป่วยไง เพราะว่าคนป่วยที่นู่นก็ก็อย่างว่าคือนอนรอไงนอนรออะไรเงี้ย ก็ง่ายๆอืมทำงานง่ายมากวันๆก็นั่งเฝ้าอย่างเดียวไม่ต้องมาแบบวิ่งตามแบบคนประสาทไม่ต้องมาวิ่งตามคนบ้าอะไรประมาณเนี้ยพอถึงวันแล้วก็เออตื่นเช้ามาก็ให้ยาทำความสะอาดเขาอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาก็เอาข้าวไปให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่นี้แต่แล้วส่วนมากอ่ะเราจะไม่ค่อยได้ทำเพราะ family อืมเพราะ family เขาจะมาเยี่ยมมาเยี่ยมช่วงอาหารพอดีเออบาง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 ครอบครัวก็จะมาแต่เช้าบางครอบครัวก็จะมาตอนกลางวันบางครอบครัวเขาก็จะมาตอนเย็นอืมซึ่งมาช่วยไงมาช่วยแบบป้อนอาหารมาช่วยแบบเอออะไรประมาณเนี้ยเออมันก็เป็นแบบดีที่เนี่ยพอมาทำที่นี่นะอ้าวเขาบอกว่าเพราะว่าตึกเนี้ยมีแต่ฝรั่งอืมมีแต่ฝรั่งไม่ค่อยมีคนเอเชียแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบเอออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่จะมี care care แต่แต่แต่เขาก็ต้องมี care ไงก็ต้องมี carer อะไรอย่างเงี้ยต้องมี care เออทีเนี้ยโอ้ยอยากมากันใหญ่เลยค่ะอยากมาดูความเป็นอยู่ของนาตาลีบอกอืมเขาก็พากันแบบ request ใครก็อยากมาตึกนี้อืมอยากมาทำงานตึกนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ทำเออทำไปจนแบบจนแบบเออเราเราท้องมั้งรู้สึกว่าเราท้องอืมสามีก็เลยแบบให้ออกเราท้องแต่ก็หลุดนะเราท้องแล้วก็แท้งที่นี่เลยท้องที่นี่แล้วก็หลุดที่นี่แหละสามีแล้วก็ครอบครัวเขาก็ไม่ happy ไงพอเขาไม่ happy เขาเลยให้ออกให้เราออก พอให้ออกเออเพราะเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นเพราะว่า อ่าเราทำงานที่นี่ไงเราทำงานหนักทำให้เขาทำให้เราแท้งไง เขาก็เลยไม่โอเคเขาก็เลยให้ออก เราก็เลยออกพอออกเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่บ้านเฉย คือฝรั่งเขาไม่ชอบให้เราไปทำอยู่แล้วงานแคร์แหละเพราะว่าเขาเหมือนว่ามันเป็นงานที่แบบ อะไรอะคือคือเขายังทำไม่ได้เลยไงมันเป็นงานที่แบบ จะว่าเป็นงานที่แบบหนักก็ว่าได้แต่เขาจะรังเกียจตรงที่ว่าเราต้องไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคนอะไรประมาณนี้ไงเขาไม่เขาไม่ค่อย happy เออแล้วเขาก็เลยแบบนั่นแหละแม่ย่าก็เลยไปฝากงาน ทีเนี้ยไปให้ไปทำงานห้าง ไปทำงานห้างพอไปทำงานห้างเสร็จปุ๊บ เอ่อ ห้างก็เจ๊งมั้งรู้สึก <laughs> ห้าง เออทำงานขายเสื้อผ้าอืมทำงานขายเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้านั่นแหละแผนกแผนกเราอยู่แผนกแบบ เราจะมีหน้าที่ดูแลแผนกเครื่องนอนเนาะพวก bedding แล้วก็แผนกเด็ก นั่นแหละเราอยู่สองแผนกรับผิดชอบ เขาก็ไม่ให้ทำหมดหรอกก็เนี่ยก็ทำไอ้งานงานร้านขายเสื้อผ้าก็มีหน้าที่แบบดูแลฟลอร์ของตัวเองนะอย่างอย่างเราแผนกเสื้อผ้าเด็กเงี้ยเราก็คอยแบบดูแลคอยจัดคอยป้อน display ว่าจะต้องแบบ present ยังไง หาอืมใส่หุ่นแขวนจัดร้านอ่ะเออคือเน้นจัดร้านแล้วก็ พวก bedding พวกหมอนผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรวมรวมรวมกันเพราะพวกนี้มันก็จะง่ายๆแต่มันจะหนักตรงไหนตรงที่เวลา เวลาแบบเอ่อเวลาเข้ามาเวลาสต็อกเข้าอย่างเงี้ยของมาส่งอะไรเงี้ยของใหม่มาส่งอะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนจัดของเราเองนะไม่มีใครช่วยนะอืมเราก็ต้องแบบเอาของลงฟลอร์เองแต่ละวันเอ่อถ้าวันเนี้ยขายหมดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องต้องขยันเติมอ่ะเติมของอืมของ shelf นี้หมดเราก็ต้องไปเอามาเติมอะไรประมาณเนี้ยมันงานมันก็ง่ายๆเออแต่งานมันค่อนข้างที่ชอบนะเป็นงานที่ชอบแล้วก็ ก็จะมีแบบว่า เอ่อมีวันแบบ คือแคชเอ่อเป็นแคชเชียร์ด้วยแคชเชียร์เนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ทำแบบทั้งวันนะเพราะว่าแคชเชียร์นี่ก็สลับกัน จะสลับกันก็คือวันหนึ่งอ่ะก็จะมีสามคน สามคนแคชเชียร์เราอาจจะได้แบบ ทำช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยช่วงพักคนอื่นเขาไปพักอะไรเงี้ยเราก็จะทำแคชเชียร์แต่ถ้าอีกคนนึง เออก็คือสลับกันช่วงที่ไปพักเที่ยงนั่นแหละ ไม่ได้ยืนอยู่ตลอด ฝรั่งอ่ะมันจะไม่ชอบทำแคชเชียร์เพราะว่ามันบอกมันเบื่อน่าเบื่อมันยืนอยู่แบบ เออหน้าหลังเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ทีเนี้ยพอดีสาขาที่เราทำเนี่ยเราเราจะบริหารกันเองไง ก็คือเหมือนกับประมาณว่าคือทุกคนต้องทำแคชเชียร์ก็คือสลับกันอะ สลับกันทำจะได้ไม่เบื่อไง แต่สาขาอื่นเนี่ยเขาจะเป็นวันนะอย่างวันหนึ่งวันหนึ่งเนี้ยถ้าวันเนี้ยคุณลงแคชเชียร์นะคุณต้องเป็นแคชเชียร์ทั้งวันอะ อยู่หลังเคาน์เตอร์อะไม่ต้องทำอะไรนั่งเฝ้าทิวอะนั่งเฝ้าเครื่องคิดเงินอะ เอออยู่งั้นน่ะเออแต่พอดีเออสาขาเราเขาก็แบบบริหารกันเองไงเขาจะไม่ทำตามแบบไอ้นี่เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเงี้ยเพราะทุกคนก็ทำทิวเป็นหมดไง เออทุกคนก็เป็นแคชเชียร์ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นเด็มาแต่เราเราทำได้เพราะว่าเราเราเคยทำแคชเชียร์เราเคยทำร้านอาหารจีนไง เออเราเคยทำร้านอาหารจีนแล้วก็เราก็จะเป็นเรื่องแคชเชียร์คอมพิวเตอร์เครื่องคิดเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาสมัครงานที่ที่ร้านขายเสื้อผ้าที่ห้างงานห้างมันก็มันมันก็ง่ายมันเครื่องเดียวกันไง เครื่องเครื่องเหมือนกันน่ะเพียงแต่ฟังก์ชันมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเราเขาก็บอกเรา พอบอกเราเราก็รู้แป๊บเดียวเราก็รู้แหละว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยต้องนั่นแหละ ก็ถึงบอกนะใครจ้างเราเนี่ยมันสบาย อืมคือทุกอย่างไม่ต้องใช้เวลาเลยอะ มาถึงปุ๊บเห็นปั๊บทำเป็นปุ๊บเลยอะไรประมาณเนี้ย อืมมันเหมือนกับสัญชาตญาณเราไง จะว่าตัวเองเก่งก็ยังไงอยู่เนาะ เอ้า วันนี้ไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ยมันนั่งโม้เฉยๆเนี่ยยี่สิบกว่านาทีแล้วอะ ใช่เหรอ เออ วันนี้ไม่ได้อะไรเลยอะจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยเออไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะจะพูดถึงแบบ ปัญหา มันมีแต่ปัญหาเราพูดแต่เรื่องปัญหาเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าอะไรวะถ้าปัญหาเยอะขนาดนี้มึงจะอยู่ทำไมอะไรประมาณเนี้ย เออเราจะพูดเอาเป็นว่านะเอาเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคลิปหน้าน่ะจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยขอคอมเมนต์ด้วยนะขอคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยบอกว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับจิปาถะ นะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วเราก็ จะมาทำคลิปให้ เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะมันยี่แป๊บเดียวยี่สิบกว่านาทีแล้วไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ไปฟังดูแล้วกัน นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารีบไปทำคลิปต่อไปนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็แต่ฟังแล้วนะ อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ดูโฆษณาให้จบนะ ถ้ามีโฆษณาเข้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย